สวัสดีครับ พบกับช่อง AS 1529 นะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว ไฟฉายคาดหัว Q5 COB นะครับ คือผมสั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ ผมสั่งซื้อมาเมื่อ 2 วันก่อนนะครับ แล้วก็ มาแกะกล่องดู คือจริงๆแล้วนะครับ ไฟฉายตัวนี้ ผมสั่งซื้อใน Lazada ในราคา 65 บาทนะครับ บวกค่าขนส่งด้วย 25 บาท รวมเป็น 90 บาทนะครับ มาดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ในกล่องนะครับ อันนี้ผมได้แกะกล่องออกมาแล้วนะครับ ลักษณะกล่องจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ภายในกล่องนะครับ จะมีที่ชาร์จ สายชาร์จมาให้นะครับ สายชาร์จ 2 ตัวสายครับ ตัวสาย อย่างดีนะครับ แล้วส่วนที่ 3 ก็จะเป็น ตัวไฟฉายนะครับ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กนะครับ สามารถติดกับตัวเหล็กครับ เพื่อยึดในการ เพื่อยึดกล่องตรงนี้ได้นะครับ ตัวยึดเป็นแม่เหล็กนะครับ ติดกับเหล็ก ได้ แล้วก็ตัวไฟฉายนี้จะมี2หัวนะ จะมี2แบบนะครับ ไฟ2แบบ แบบที่เป็นแบบ แสงฟุ้งนะครับ กับแสงที่เป็นลำแสงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าลำแสงมันเป็นยังไงบ้าง ตัวนี้จะมีปุ่มสวิตช์เปิดปิดจะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ กดทีหนึ่งก็จะเป็นแสงยิงตรงนะครับ กดครั้งที่2ก็จะเป็นแสงฟุ้งนะครับ อันนี้ผมเปิดไฟปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู กด ตรงนี้นะครับ1ที นี่นะครับ แสงจ้ามากนะครับ สว่างมากเลยนะครับ กดอีกทีหนึ่งนะครับ จะเป็นแสงฟุ้งประมาณนี้นะครับ สว่างมากเลยนะครับ นี่ครับ กดครั้งที่ 3 จะเป็นการปิดนะครับ ดูอีกทีนะครับ กดครั้งที่ 1 นี่นะครับ สว่างมากครับ กดครั้งที่ 2 นะครับ สว่างมากนะครับ ปิด เปิด คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟดูนะครับ ว่าความสว่างมันได้ขนาดไหน นี่นะครับ คือผมปิดไฟละผมจะลองเปิดดูนะครับ นี่นะครับ สว่างมาก ได้ในระยะไกลได้เลยนะครับ กดอีกทีหนึ่งจะเป็นแสงฟุ้งครับ นี่ครับ สว่างมากนะครับ ครับสำหรับไฟฉายเนี้ยเป็นไฟฉายที่สามารถชาร์จไฟได้นะครับ หัวชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะครับ สีส้มตรงนี้นะครับ แกะตรงนี้จะเป็นหัว USB นะครับ นี่นะครับ ดูลักษณะน่าจะกันน้ำได้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ได้กันแบบ 100% ขนาดนั้นนะครับ อาจจะเป็นละอองน้ำละอองฝนอย่างนี้ก็สามารถกันได้นะครับ แต่ระยะเวลาในการเปิดนะครับ ผมยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะลองอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าสามารถใช้ได้ยาวนานกี่ชั่วโมง แต่ดูลักษณะแล้วตัวนี้จะเป็นหลอด LED นะครับ ตัวไฟฟุ้งนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น LED เหมือนกันนะครับ น่าจะประหยัดไฟเหมือนกันนะครับ น่าจะใช้งานได้ยาวนานเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้สามารถถอดสายได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ ขอสวัสดีครับ แล้วก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ